ประทับใจของกินค่ะ
น้ำอัญชันมะนาวค่ะ อร่อยมาก หนูเติมสามรอบ
การได้รู้ insight จริงๆ ของคนทำงานจริงๆ เผชิญอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการจัดการยังไงค่ะ
เห็นวิธีการเรียนการสอนของเด็กๆครับ
ทำให้เราตระหนักได้ว่าเรียนแล้วจะจบไปทำอะไร
บางทีเด็กที่เกิดมาเนี่ยพ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้อยากมีเขาจริงๆพอเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขากลายเป็นตัวปัญหาสำหรับพ่อแม่
คุณแม่ใบใสก็ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงค่ะก็เลยมาอยู่ที่นี่
ปัญหาเด็กมันซับซ้อนขึ้น มีเด็กที่ต้องการความจำเป็นรับการสงเคราะห์ก็ยังมี
เด็กที่ถูกทอดทิ้งอะครับยังมีเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ
ขาดแคลนบุคลากรที่มีความสามารถเฉพาะทางสำหรับการดูแลเด็กนะครับ
นักสังคมสงเคราะห์หนึ่งคนเนี่ยต้องดูแลประชาชน ห้าหมื่น คนเลย
ทางมูลนิธิเนี่ยขาดการสนับสนุนที่มากพอ
เหมือนเปิดโลกทำให้เรารู้ว่าเด็กที่ถูกทอดทิ้ง แล้วมูลนิธิต้องเข้ามารับผิดชอบ
เยอะมากๆ
เขาไม่ได้รับความรักเหมือนเด็กทั่วๆไป
การเปรียบเทียบกับตัวเองว่าตรงนี้เป็นปมด้อยของตัวเอง
ปัญหาการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกไม่ถูกยอมรับนะครับในสังคม
เด็กอาจจะมีการพัฒนาที่ช้ากว่าเพื่อน
ปัญหาในการเข้าถึงองค์ความรู้ด้วยตนเอง
ปัญหานี้ก็ส่งผลต่อผู้ดูแลแล้วก็บุคลากรภายในองค์กรด้วย
การศึกษาของแต่ละคนก็คือไม่เท่ากัน
มันสำคัญต่อจิตใจของเด็กตั้งแต่แบบ beginning เลย
การที่เด็กได้รับความรักมันก็เป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิต
สุดท้ายพอลงมือทำจริงๆเราก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวใหญ่ที่สามารถที่จะทำให้มันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้น
ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่ทำงานด้านมูลนิธิอยู่แล้วอ่ะต้องวิ่งอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เหนื่อยเนาะ
ก็คืออยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น
หานโยบายที่เป็นทางออกของทุกปัญหาของเด็กยากไร้
หลาย ๆ ที่อาจจะยังไม่ได้ support ในจุดนี้
อยากทำให้เขาได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับ
เด็กทุกคนก็จะมีโอกาสในการศึกษามากขึ้น
มีที่ทุกที่รองรับสำหรับเด็กทุกคนไม่ให้เขารู้สึกว่าแปลกแยกออกจากสังคม
ไม่มองว่าเราแตกต่างกับคนอื่น
จะได้หาทางออกได้จากหน่วยงานภาครัฐ
อยากให้น้องๆได้รับการศึกษาที่ดี
เข้าถึงโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรง่ายขึ้นกว่าเดิม
ช่วยสื่อโพสต์ตามออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้บ้างครับ
อยากให้มีมูลนิธิดีๆแบบนี้มากขึ้นทั่วประเทศเลยค่ะ
เวลาที่เขาทำเขาจะทำเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่
ได้ครับ มีอะไรอยากบอกน้องๆนักศึกษาบ้างครับ
สิ่งที่อยากบอกนะคะในปัจจุบันเนี่ยประสบการณ์ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะหลักสูตร SPD ไทยของเรานะคะ เราก็ได้มีการจัดหาสถานที่ฝึกงานค่ะ ซึ่งก็จะมีคนที่คอยดูแลนะคะ ทั้งอาจารย์ภาคสนามค่ะ แล้วก็อาจารย์ภายในคณะ เพราะฉะนั้นค่ะนักศึกษาก็จะได้มีทางเลือกหรือว่าที่เราเรียกว่า alternative choice นะคะ ที่จะให้นักศึกษาเลือกในการฝึกงานค่ะในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็สิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ไม่ใช่แค่หางานทำได้ แต่การที่เรามีประสบการณ์ในการทำงาน และได้เลือกสิ่งที่เราอยากทำจริง ๆ สิ่งนี้ค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ หลักสูตร SPD ไทยจะสามารถมอบให้นักศึกษาได้ค่ะ
เขาจะให้ประชาชนในชุมชนครับช่วยกันเก็บขยะขาย แล้วก็ทำให้กองทุนสวัสดิการชุมชนมีรายได้มากขึ้นครับผม
เตรียมไว้กี่พันล้านนะ
หลายล้านเลยเยอะมาก
นะฮะ
เหลืองส้มม่วง
เหลือง ส้ม
แดงแดงแดง
เป็นไงบ้างเกิดเกิดอาการอะไรขึ้น
โดน
เฮ้ยเอ็มเจ เอ็มเจ
ประสานองค์กรน่ะก็เป็นคนสำคัญในองค์กรที่ว่าเราอาจจะต้องรับสารแล้วก็ส่งสารให้ถูกต้อง
ได้รู้จักการทำงานเป็นทีมเนาะแล้วก็การเข้าใจแต่ละหน้าที่ด้วยว่าแบบว่าบางอย่างเขาอาจจะพูดไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าใจเขาด้วย
อ่ะถูกแต่วีนฉ่ำเลยนะ
กุ้งกัดกุ้มเลยกระโดดกัดหูของแก้ม เอ้ย เอ้า
ก็พูดว่ากุ้มกระโดดกัดกุ้ม
กุ้งกระโดดกัดกุ้ง
ความจำดี เพื่อนทุกคนเก่งมาก
เพื่อนผมทำจรวดไปอวกาศอยู่ครับ เขาจะหนีน้ำท่วมครับ แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
อยากจะบินให้สูงครับ
โอ้โหให้ชอบ
คอยคอยบินสวยหา เจ้าทลาและลมสมฤดี
ขวาขวา
มา
คณะของเรานะคะเด็กที่จบไปค่ะส่วนใหญ่ก็จะทำงานในด้านของการพัฒนาสังคม การพัฒนานโยบายทางสังคม การทำงานกับกลุ่มแล้วก็ชุมชนแล้วก็การพัฒนาสังคมค่ะซึ่งเมื่อจบไปแล้วนะคะเราสามารถที่จะหางานทำค่ะได้มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากยอดนะคะหรือว่าสถิติของนักศึกษาที่จบไป นอกจากนี้ค่ะทักษะนะคะที่นักศึกษาจะมีนะคะก็คือ soft skill ค่ะซึ่งนักศึกษาก็จะสามารถนำไปพัฒนานะคะแล้วก็ใช้ได้ในทุกๆหน่วยงานค่ะ
นะครับ soft skill นะฮะมีความสำคัญยังไงกับน้องๆเขาบ้างฮะ
Soft skill นะคะก็คือทักษะของการสื่อสารแล้วก็ทักษะทางสังคมค่ะซึ่งเป็นทักษะที่ เอ ไอ ไม่สามารถที่จะทำงานแทนได้เพราะฉะนั้นนะคะนักศึกษาที่จบไปแล้วก็มีทักษะทางด้านนี้ค่ะแน่นอนว่าก็จะทำงานร่วมกับองค์กรค่ะกับหน่วยงานต่างๆนะคะได้ทุกๆองค์กรค่ะแล้วก็จะมีทักษะนะคะที่จะทำงานร่วมกับคนชุมชนนะคะแล้วก็หน่วยงานค่ะในทุกๆองค์กรนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นทักษะที่ขาดแคลนมากค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่อยู่ในช่วง Generation C ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครั้งหนึ่งอาจารย์ก็เคยเป็น นักศึกษาในคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะเป็นบัณฑิตของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเรา ภูมิใจมากที่เราได้เข้ามาอยู่ในคณะนี้นะคะการที่เราเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วก็คณะแห่งนี้เรามีความศรัทธาเดียวกันนักศึกษาทุกคนที่อยู่ในห้องนี้น่าจะมีความศรัทธาร่วมกันก็คือเราอยากช่วยทำให้สังคมนี้เติบโตแล้วก็ดีขึ้นในฐานะที่นักศึกษาเข้ามาเรียนในสาขานโยบายสังคมและการพัฒนาอยากบอกนักศึกษาว่าสิ่งสำคัญก็คือเมื่อครั้งที่อาจารย์เป็นนักศึกษาแบบเดียวกับพวกเราอะค่ะเรารู้สึกว่าเราอยากเติบโตไปด้วยกันกับคณะแล้วก็มีอาจารย์ที่เดินเคียงข้างกับนักศึกษาไปพร้อมที่จะผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนอาจารย์ขอเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็คิดว่าอาจารย์หลายๆท่านที่อยู่ในหลักสูตรก็พร้อมที่จะ เป็นแรงผลักดันให้กับนักศึกษานะคะในการที่จะเติบโตออกไปจากคณะนี้แล้วก็เป็นบัณฑิตของหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตที่งอกงาม เป็นคนที่สามารถที่จะสร้างสังคมนี้ให้น่าอยู่มากขึ้นค่ะ ขอต้อนรับพร้อมให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ไม่เหงา
ดีมาก
เลิศสเบนเต็น happy สนุก น่ารักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีเปเวอร์
เลิศปัง สุด
ยอด
เลิศ S P D เลิศ เลยล่า หนูสวย เลิ เลิศเลยล่ะ โคตรโซะ หิว ชอบมาก
หนึ่งสองสามคำคำ
คำละสองสามคำ คำละสองสามคำ เอ้า คำละ คำละสองสามคำ
ไม่เจอ
จากการเนื้อเดิมตลอด
สนุกมากค่ะ
Enjoy feel good มากครับ
มันมากเลยค่ะ
โคตรสนุก ไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้เนาะ
เป็นเฟชชี่สักสิบรอบจะได้มางานอย่างนี้
จารย์ก็มีความสุขมากเลยนะคะ ที่เห็นเด็กๆมีความสุขค่ะ
พี่เต็มที่มากพวกเราก็เต็มที่เหมือนกัน
สนุกมาก มันมาก
พี่พี่จัดสนุกมากค่ะ ฟินมากค่ะ ปล่อยค่ะ
ได้เต้นกิจกรรมเลิศทุกอย่างเลิศหมดเลยองค์ประกอบดี